สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่ 6 ยายบ่มีเวียก ยายก็สิมาย่างหมูกินเล่นพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากกินนำยายมาเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด กำลังทำอยู่ น้ำจิ้มก็ได้ ก็รอย่างหมูอยู่ ผู้ใดอยากกินนำยายก็มาเด้อ อ้าว ทางนั้นแม่นหยังเนาะบัดนี้ ขวดขวด ปั่นแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว ใกล้สิได้จิ้มแล้วพี่น้อง ใจเย็นๆ นั่นแหละ อยากกินอร่อยก็ต้องใจเย็นๆ ย่างไปเรื่อยๆ มันบ่มีแนวอยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาแล้ว กินหยังก็กินมาแล้ว คิดว่าอันนี้ล่ะสิแซ่บ สิอร่อยสุดขั้ว ฝนก็ตกอยู่เบิดคืน ชื้นแฉะ พู้น มีอีกเด้อพี่น้อง บ่แม่นมีเท่านี้เด้อจ้า หลายอยู่ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเช้านำยายเด้อ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาได้บรรยากาศเด้อพี่น้อง ฝนก็ตก อากาศก็เย็นๆ แต่ว่าก็เอาแต่เช้าอยู่ ไฟลุก ไฟลุก ไฟลุก
จะบ้า ก็แสดงว่าต้องไปลาอยู่กรุงเทพฯ บ่
สวยบ่พี่น้อง เหลือง เหลืองอร่าม
หอม
สุกแล้วหนึ่งตอน สุกไปแล้วหนึ่งชิ้นพี่น้อง เป็นตาแซ่บ <laughs> ทั้งไทยทั้งลาวหั่นล่ะ ผู้เพิ่นฟังลาวก็เพิ่นก็ฟัง ฟังไทยก็ฟัง อีสานพอกระเทินสิว่าเฮ็ดหยัง กินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้องมากินข้าวนำยายเด้อ แซ่บดูท่าทางสิอร่อยอยู่แล้วล่ะ มาเด้อมาเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า